สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมาพบกับปัญหากีตาร์ตัวโปรดของผมครับ คือสะพานยึดสายกีตาร์มันอ้าออกจากผิวกีตาร์ หาช่างซ่อมก็ไม่มี เลยต้องลองทำเองครับ เดี๋ยวพาไปซ่อมแบบทีละขั้นตอน ก่อนอื่นนะครับ เราต้องถอดสายกีตาร์ออกให้หมดก่อน จากนั้นใช้ดินสอหรือปากกาขีดเส้นตรงตำแหน่งสะพานไว้ เพื่อให้เวลาเราประกอบกลับเข้าไปใหม่ มันจะได้ตรงตำแหน่งเป๊ะๆ ขั้นต่อไปใช้ไดร์เป่าลมร้อนเป่าไปที่กาวเก่าๆให้มันนิ่มลง จากนั้นก็ใช้เกียง หรืออุปกรณ์ที่แบนๆ ค่อยๆเซาะสะพานกีตาร์ออกมา ระวังอย่าให้ไม้เสียหายครับ เมื่อสะพานออกมาแล้วให้ตรวจสอบพื้นผิวของทั้งสะพานและผิวกีตาร์ ถ้ามันไม่เรียบก็ใช้กระดาษทรายขัดแต่ง แล้วก็ทำความสะอาดฝุ่นออกให้หมด ทีนี้มาถึงขั้นตอนติดกาวครับ ผมเลือกใช้กาวลาเท็กซ์ง่ายๆ หาซื้อได้ทั่วไป ถ้าใครมีแผ่นไม้สำหรับกดทับสะพานก็ใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีเหมือนผมก็ใช้วิธีดัดแปลงครับ ผมเลือกใช้น็อตยึดแทน โดยยึดตรงสายที่ 1 และสายที่ 6 ด้วยไขควงให้แน่น แล้วก็หาของมากดตรงกลางสะพานอีกจุดหนึ่ง เพื่อให้สะพานแนบสนิทกับผิวกีตาร์ เช็คดีๆว่าไม่มีช่องว่างเหลืออยู่ หลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้กาวแห้งอย่างน้อย 24 ชั่วโมงเต็มๆ พอครบเวลาแล้วก็ถอดน็อตกับอุปกรณ์ที่ใช้ยึดออกได้เลย จากนั้นก็มาติดตั้งสายกีตาร์ใหม่ จะใช้สายเบอร์ 9 หรือเบอร์ 10 ก็ได้ แล้วก็ตั้งสายให้เสียงตรง เท่านี้กีตาร์ก็พร้อมกลับมาเล่นอีกครั้งแล้วครับ สรุป ปัญหาสะพานกีตาร์อ้าไม่ได้ยากเกินไป เราสามารถซ่อมเองได้ ไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ครบทุกอย่าง ดัดแปลงใช้สิ่งที่มีอยู่ ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับผม